อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ พระสงฆ์ทุกรูป พระอาจารย์ไพวัน อาจารย์จุลกิจนะคะ แล้วก็หลวงพี่หลายองค์นะคะ แล้วก็พราหมณ์จันทร์พราหมณ์รัตน์นะคะ น้องโอ น้องอุนะคะ มาช่วยกันตรงนี้นะคะ ช่วยกันทำความสะอาดจากศาลาโล่งๆนะคะ ศาลาญาณโสภโณอาคาร ตรงนี้กลายเป็นห้องเรียนอภิธรรมได้แล้วค่ะ เรียบร้อยด้วยงบจากการทอดผ้าป่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมของพวกเรานะคะ รองรับเป็นศาลาอเนกประสงค์นะคะ ที่สำคัญคือใช้เรียนพระอภิธรรมอันดับแรกเลยนะคะ โอ้โห มาเรียนพระอภิธรรมด้วยกันนะคะ คุณซี่ก็จะได้ไปเรียนตรงนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ โอ้โห ขอบอก ขอบอก <laughs> ต้องมานะคะ มาเรียนด้วยกันนะคะ พระอภิธรรมที่วัดเขาพุทธโคดมค่ะ อนุโมทนาดีใจดีใจมากๆเนาะ ห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ นี่เลย